ถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงนัดกระชับมิตรแต่ทั้งสองทีมก็ยังคงเล่นกันอย่างเต็มที่แน่นอนด้วยศักดิ์ศรีของทั้งคู่ กราบสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 13et Arena คุยก่อนเกม เช่นเคยนะครับ ผมก็ได้คัดคู่เด็ดๆนำมาฝากให้ทุกท่านได้รับชมกัน แต่ก่อนอื่นเลยยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ หากพูดติดขัดหรืออ่านออกเสียงผิดพลาดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ส่วนวันนี้เราจะมีคู่อะไรกันบ้าง ไปรับชมกันเลย กราบสวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันนี้ผมก็มีคู่ที่น่าสนใจจากทางนัดกระชับมิตรมาฝากกัน ก็เป็นคู่เดียวนะครับผมก็ไปเริ่มกันเลย ปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตะกันในเวลาตี 4เตะกันที่นครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกานะครับผม ผมก็จะมีรายละเอียดของคู่นี้มาฝากกันที่จะค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับผม ก็ไปเริ่มกันที่ผลการแข่งขันที่ทั้งคู่เคยพบเจอกันมาก่อนใน 5 นัดหลังสุดมาฝากกัน ซึ่งทั้ง 5 นัดนี้นะครับก็เป็นการเจอกันในศึกพรีเมียร์ลีกทั้ง 5 นัดเลยนะครับผม ใน 5 นัดหลังสุดนี้ ผมก็ขอมาเริ่มที่นัดที่ต้นปี 2021 ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเสมอกับทางผีแดงหรือแมนยูไป 0-0 และนัดต่อมานะครับผมในปลายปี 2021 ก็เป็นทางฝั่งของแมนยูเองก็เปิดบ้านนะครับแต่เป็นการเอาชนะปืนใหญ่ไปได้ด้วยสกอร์ 3-2 และนัดถัดมานะครับผมเมื่อเดือน 4 ในปี 2022 กลับเป็นทางฝั่งของปืนใหญ่นะครับที่เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้ 3-1 และในปีเดียวกันนะครับผมในปี 2022 แต่เป็นเดือน 9 ก็เป็นทางฝั่งของแมนยูที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้อีกเช่นกันด้วยสกอร์ 3-1 และในนัดล่าสุดเลยนะครับเมื่อต้นปี 2023 ที่ผ่านมาก็เป็นทางฝั่งของปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เปิดบ้านเอาชนะแมนยูไปได้อีกด้วยสกอร์ 3-2 สำหรับ 4 นัดหลังนี้นะครับใครเป็นเจ้าบ้านเนี่ยก็ชนะเลยและที่สำคัญนะครับยิงได้ 3 ลูกตลอดเลยนะ ผมก็จะสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมผลที่เคยพบเจอกันมาใน 5 นัดหลังสุดทั้งอาร์เซนอลและแมนยูผลัดกันเอาชนะไปได้ทีมละ 2 นัดเสมอกันไป 1 นัด เรามาต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดกันบ้างนะครับผมโดยผมขอเริ่มจากทีมปืนใหญ่ก่อนหรืออาร์เซนอลนั่นเองโดยฟอร์ม 5 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ไป 2 ก็ได้เอาชนะวูฟแฮมตันมา 5-0 MLS All Star 0-5 และเสมอกับ FC เนิร์นแบก 1-1 แล้วก็ได้แพ้ให้ไบรตัน 0-3 Nottingham Forest 1-0 ซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็สามารถเอาชนะ MLS All Star มาได้ 0-5 นั่นเอง และมาต่อกันที่ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทางปีศาจแดงหรือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้างนะครับผม โดย 5 นัดหลังสุดชนะไป 4 และแพ้ไป 1 ก็สามารถเอาชนะทีมอย่างเชลซีมาได้ 4 ประตูต่อ 1 ฟูลัม 2 ประตูต่อ 1 ลีดยูไนเต็ด 2 ประตูต่อ 0 และลียง 1 ประตูต่อ 0 ส่วนแพ้ก็ได้แพ้ให้กับอริลูกเมืองอย่างแมนซิตี้มานั่นเอง 2 ประตูต่อ 1 ซึ่งนัดล่าสุดนะครับก็เป็นนัดที่เอาชนะลียงมาได้ 1 ประตูต่อ 0 นั่นเอง สำหรับนัดนี้นะครับผมก็เป็นนัดกระชับมิตร แต่ก็เป็นการ test ตัวผู้เล่นด้วยที่เพิ่งจะเปลี่ยนเข้ามาซื้อเข้ามาใหม่ แล้วก็เปลี่ยนผู้เล่นบางคนเนี่ยออกไป อย่างทางฝั่งของแมนยูเองนะครับก็ได้เมสันเมาท์ที่ย้ายมาจากเชลซีเข้ามาเสริมแดนกลาง หรือแม้กระทั่งเปลี่ยนผู้รักษาประตูออกไปอย่างดาบิดเดเคอาที่ได้จากไปและได้อังเดรโอนาน่าผู้รักษาประตูจากอินเตอร์เข้ามาแทน แต่ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับผมว่าอังเดรโอนาน่าเนี่ยได้ลงสนามในนัดนี้ด้วยหรือเปล่า ส่วนทางฝั่งของปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลเนี่ยก็ได้ตัวไคฮาแวกจากเชลซี ดีแคไลท์ยอดกองกลางจากขุนค้อนหรือเวสต์แฮม และสำหรับผลของคู่นี้นะครับผมถึงแม้ว่าจะเป็นเพียงนัดกระชับมิตรแต่ทั้งสองทีมก็ยังคงเล่นกันอย่างเต็มที่แน่นอนด้วยศักดิ์ศรีของทั้งคู่ ซึ่งนัดนี้นะครับผมก็ขอเทให้ทางปืนใหญ่อย่างอาร์เซนอลนะครับที่จะสามารถเฉียดเอาชนะแมนยูไปได้ด้วยสกอร์2-1 ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องของเรากันด้วยนะครับ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์แนะนำหรือทายผลการแข่งขันกันได้นะครับ หากอ่านออกเสียงผิดพลาด หรือพูดติดขัดแต่ประการใดก็ขออภัยมาไว้ณที่นี้อีกรอบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ